สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึง วันเสาร์ที่เจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ ท่านที่เกิดเดือนมกราคม การงานสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ทำงานที่บ้าน work from home หรือทำงานบ้านทำอาหารร่วมกับครอบครัว การเงินสัปดาห์นี้มีเกณฑ์มีรายรับเข้ามามากรายจ่ายเข้ามามากหลายๆช่องทางเช่น มีเงินจากการค้าขายจากการทำธุรกิจออนไลน์หรือ มีเกณฑ์สั่งซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากขึ้น ด้านความรัก อาจได้คู่ หรือคนรักที่อยู่ในเครื่องแบบ เป็นนักกีฬา หรือคนที่มีแฟนแล้วคนรักแล้วแฟนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ยอมคน เป็นนักต่อสู้ สุขภาพ ระวังอวัยวะช่วงบริเวณหน้าอกเช่นหัวใจปอด อาจจะมีอาการเจ็บปวดที่บริเวณหน้าอก โชคลาภของท่าน มาจากทางทิศตะวันออกเช่น ได้รับได้รับข่าวดีหรือมีการติดต่อจากจากต่างแดนหรือคนแดนไกล ท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ การงานสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ทำงานที่ต้องการความสงบเงียบ ระโหฐาน หรือทำงานในห้องที่มีการตรวจตรวจคนการเข้าออก หรือเป็นห้องเฉพาะบุคคลเท่านั้น การเงินสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้รับเงินมีรายได้มีผลประโยชน์ ตามผลงานที่ทำความรัก คนรักมีตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีภาวะความเป็นผู้นำสูง หรืออาจจะมา ทางภาคเหนือ คนที่เป็นโสดอาจจะได้รับการชักชวนหรือ แนะนำ สุขภาพ ระมัดระวังขาข้างขวาเช่นเป็นตะคริวเป็นเหน็บชาแต่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี โชคลาภ มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นมีรายได้เข้ามาเพิ่ม ได้รับอาหารหรือยา หรือที่ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญอย่างดี ท่านที่เกิดเดือนมีนาคม การงานสัปดาห์นี้ การงานอาจมีปัญหาติดขัด มีเกณฑ์ปรับปรุง ปรับระบบวิธีการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และเป็นไปตามกฎเกณฑ์ปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นเป็นเรื่องของเป็นไปตามสภาวะการขณะนี้ การเงินอาจมีปัญหาเรื่องทางการเงินติดขัด หมุนเวียนไม่ไม่ดีขาดขาดสภาพคล่อง มีรายจ่ายมากกว่าเดิม มีหนี้สินมากขึ้น มีรายได้มีรายได้น้อยกว่าเดิม ความรัก คนเป็นโสด มีเกณฑ์ได้เจอแฟนเก่าอาจกลับมาคบกันใหม่ คนมีคู่แล้ว ย่อมคู่กันไม่แคล้วจากกัน สุขภาพ ระวังโรคเก่ากำเริบ เช่น ความเครียด ความกังวล น้ำลูกตาแห้ง โชคลาภมาจากทางทิศใต้ แนะนำนะครับ หมั่นทำบุญทำทานหรือบริจาค เพื่อเสริมโชคลาภ ท่านที่เกิดเดือนเมษายน การงาน สัปดาห์นี้มีงานที่ต้องปฏิบัติสะสางค่อนข้างมาก ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถ การเงิน ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนใกล้ชิด คนในครอบครัวญาติพี่น้อง ความรักช่วงนี้อาจจะโดนแฟนจับผิดจับพิรุธบ่อย หรือตัวเราอาจจะจับผิดจับพิรุธแฟน สุขภาพ ขอให้ระวังเรื่องอาหารการกิน เช่นแพ้อาหาร แพ้ยา อาหารเป็นพิษ อาจมีแผลในกระเพาะได้ โชคลาภมาจากทางทิศใต้ บุพการีผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้ ท่านที่เกิดเดือนพฤษภาคม การงานสัปดาห์นี้ทำงานค่อนข้างมีหลักการมีกฎมีเกณฑ์ งานบางอย่างอาจจำเป็นต้องนำความรู้มาประกอบในการปฏิบัติงานด้วย การเงิน ช่วงนี้มีรายได้เข้ามาค่อนข้างมากเป็นพิเศษ หรือได้รับทั้งรางวัลชื่อเสียงและเงินทองด้วยกัน ความรัก คนที่มีคนรักแล้วอาจจะรับของฝากของชำร่วย หรือตัวเองอาจจะนำของขวัญหรือของฝากไปฝากคนรักได้ สุขภาพ มีอาการเจ็บๆออดๆบ้าง เช่น มีอาการหน้ามืดตามัว โชคลาภมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นได้มาแบบฟลุกๆสบายๆ แบบไม่มีเงื่อนไขหรือมีเงื่อนไขไม่มากเล็กน้อย ท่านที่เกิดเดือนมิถุนายน ช่วงนี้ทำงานลักษณะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของเพื่อนร่วมงานหรือขององค์กร การงานได้รับความช่วยเหลือทางการเงินภายในครอบครัวจากการทำธุรกิจจากการค้าขาย ความรักค่อนข้างลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควร สุขภาพ เจ็บป่วยบ่อย บาดเจ็บได้ เช่น เดินและกระแทกถูกโต๊ะ และก็หรือโต๊ะล้ม หรือสิ่งของล้มมาโดนขาขวาเรา โชคลาภมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เช่น เพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องนำข่าวดีหรือโชคลาภมาให้เรา ท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคม การงานสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ต้องเพิ่มความรับผิดชอบให้มากขึ้นให้รัดกุมถูกต้อง เพื่อผลประโยชน์ต่อตนเองและองค์กร การเงิน มีเกณฑ์มีรายได้ เพียงพอต่อการใช้สอยใช้จ่าย ความรัก ท่านที่มีคนรักแล้วได้รับการเกื้อกูลอย่างดี เอาใจใส่ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่มีวุฒิภาวะ มีวัยวุฒิ หรือเจอคนต่างชาติต่างศาสนา สุขภาพ ระวังโรคเก่ากำเริบ หรือเป็นเป็นหายหาย เช่น กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าอ่อนล้า หรือมีแรงกระตุก โชคลาภมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาจมีคนนำมาให้หรือได้รับวิชาการวิชาเก่าโบราณ เช่นวิชาทางด้านจิตวิญญาณ เป็นต้น ท่านที่เกิดเดือนสิงหาคม การงาน สัปดาห์นี้ท่านมีเกณฑ์ทำงานค่อนข้างล่าช้า ผลงานไม่ค่อยคืบหน้า หรือคืบคืบหน้าไม่เยอะ และมาระวังประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานด้วย การเงินยังไม่ค่อยเสถียรนัก เป็นไปตามผลงานที่ทำ ความรัก ช่วงนี้อยู่กับตัวเองมากกว่าคนรัก สุขภาพ ตัวเองหรือสุขภาพผู้ใหญ่ ระวังมีอาการเจ็บปวดบริเวณหน้าอกหายใจไม่ออก โชคลาภมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เช่น อาจมีคนอาสา ขับรถรับส่งไปสถานที่ต่างๆ ท่านที่เกิดเดือนกันยายน การงาน สัปดาห์นี้ ท่านอาจจะต้องทำงานตามสัญญาตามที่เคยรับปากกับใครไว้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การเงินมีเงินให้ใช้ตลอดหมุนเวียนเก่ง หาง่ายจ่ายคล่อง ความรัก คนรักไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา นิ่งๆ ไม่ค่อยเอาใจใส่ คนโสด ช่วงนี้รออีกนิดนึง รออีกแป๊บนึงนะครับ ยังไม่คลิกกันเลย สุขภาพ อาจจะมีอาการเสียวหรือเจ็บปวดบริเวณหน้าอก เช่น การขยับตัวไม่ถนัดเท่าที่ควร โชคลาภมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาจได้รับเครื่องรางของขลัง เช่น ตะกรุด ท่านที่เกิดเดือนตุลาคม การงาน สัปดาห์นี้ ท่านอาจต้องทำงานแบบเคร่งครัด ถูกต้องตามกฎตามเกณฑ์ตามระเบียบขององค์กรและถูกกฎหมาย โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นนักกฎหมาย ผู้ตรวจสอบคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ การเงินค่อนข้างดีมาก มีเข้ามาหลายๆทาง มีรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอในช่วงนี้ ความรัก คนที่เป็นโสด แนะนำว่าหมั่นตามจีบ เอาใจใส่กัน สุขภาพนะครับ ระมัดระวังท้องเสีย อันเนื่องมาจากอาหารหรือเครื่องดื่มเป็นพิษ หรืออาหารหรือเครื่องดื่มนั้นหมดอายุ โชคลาภมาจากทางทิศใต้ เช่น ได้รับชื่อเสียง ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ หรือท่านที่มีแต่งงานใหม่ๆ อาจจะได้รับได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะครับ ท่านที่เกิดเดือนพฤศจิกายน การงาน ช่วงนี้ท่านต้องทำงานเป็นทีม เป็นกลุ่ม เป็นคณะ หรือมีเกณฑ์ลงทุน ร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนๆ หรืออาจจะมีการแตกลายสายงานใหม่ การเงินช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือไปอย่างดี ความรัก สดใสเบิกบาน มีชีวิตชีวา แต่อาจจะมีเพศเดียวกันมาชอบนะครับ สุขภาพ ระมัดระวังขาข้างขวา เช่น มีอาการร้าวหรือปวด เดินไม่คล่องตัว โชคลาภมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ คนใกล้ชิดหรือญาติพี่น้องเพื่อร่วมงาน นำข่าวดีหรือเงินทองมาให้